สำนักงาน กศน.ยกระดับเป็นกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ตั้งศูนย์การเรียนรู้ครอบคลุมทุกพื้นที่ ดูแลประชาชนทุกช่วงวัย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสระแก้ว บริหารงานโดยนางอาภรณ์เลิศกิจคุณานนท์ ผู้อำนวยการ สถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสระแก้ว มีข้าราชการครูจำนวนสองคน พนักงานราชการตำแหน่งครูอาสาสมัครจำนวนสองคน พนักงานราชการตำแหน่งครูกศน.ตำบลจำนวนเก้าคน พนักงานจ้างเหมาบริการตำแหน่งบรรณารักษ์จำนวนหนึ่งคน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสระแก้ว จัดการเรียนการสอนโดยแบ่งเป็นนักศึกษาระดับประถมศึกษาจำนวน แปดสิบสอง คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน ห้าร้อยสี่สิบสาม คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน ห้าร้อยแปดสิบหก คน รวมนักศึกษาทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อยสิบเอ็ด คน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสระแก้ว มีหน้าที่จัดการส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ สาม ประการได้แก่ หนึ่ง การเรียนรู้ตลอดชีวิต ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสระแก้ว มุ่งเน้นไปที่กระบวนการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมที่เกิดจากการรับรู้ข้อมูลข่าวสาร ความรู้ ทักษะ และประสบการณ์ต่างๆ อย่างต่อเนื่องตลอดช่วงชีวิต สอง การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสระแก้ว เป็นศูนย์กลางที่คอยให้คำแนะนำเพื่อการศึกษาค้นคว้าหาความรู้จากแหล่งต่างๆ ด้วยตนเอง แล้วนำความรู้มาทดลองใช้ฝึกฝน ปรับปรุงพัฒนาจนเกิดความชำนาญ สามารถนำความรู้ที่ได้นำไปใช้จนเกิดประโยชน์กับตนเองและส่วนรวม สาม การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ มีเป้าหมายเพื่อจัดการเรียนรู้ให้แก่ผู้อยู่ในวัยเรียนแต่ไม่ได้รับการศึกษาในสถานศึกษา หรือผู้เรียนที่จะศึกษาในสถานศึกษาอยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกลหรือทุรกันดาร หรือไม่มีหน่วยงานอื่นใดไปดำเนินการเพื่อให้ได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตลอดจนส่งเสริมสนับสนุนเพื่อให้ได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐาน สนับสนุนส่งเสริมเพื่อให้ได้รับการศึกษาสูงกว่าระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามศักยภาพของผู้เรียน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสระแก้ว เรียนดีมีความสุข
ครับวีโอด้วยนะครับโบกหน่อยครับโอเคโบกแรงแรงแรงอีกแรงอีก